สวัสดีครับ กลับมาพบกับการสรุปข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี จะมีข่าวอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ เรามาพบกับข่าวแรกกันเลยนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นายราชัน ซุ่นหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้า ปี การสหกรณ์ไทย สหกรณ์เข้มแข็ง เศรษฐกิจไทยมั่นคง ประธานพิธีวางพานพุ่ม ถวายสักการะ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุดรธานี ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดอุดรธานี รวมจำนวน ห้าร้อย กว่าคน ร่วมงานณห้องประชุมสยามมนตรา โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มตรวจการสหกรณ์ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กลุ่มตรวจการสหกรณ์เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีนายราชัน ซุ่นหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมทองใหญ่ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของฝ่ายบริหารทั่วไปครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสมชาติแจงกลาง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ฝ่ายบริหารทั่วไป และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก เป็นเจ้าภาพในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิรา เทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษา วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง ตำบลหมาแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ครับ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นางสาวปิยนันท์ รักสุจริต ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมออกหน่วยบริการงานสหกรณ์ โดยการจัดนิทรรศการเรื่องสหกรณ์ แจกเอกสารความรู้ หลักการ อุดมการณ์ และวิธีการสหกรณ์ ให้ความรู้ในเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ การจัดตั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้กับประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงาน ณ สนามที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นายณัฐพงษ์ คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัด ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุดรธานี ผู้แทนจากสำนักงานธกส อุดรธานี และคณะอนุกรรมการ จากหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม พิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตร อัตลักษณ์พื้นถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่ม เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการตลาดสินค้าเกษตร และเพื่อขยายโอกาสทางการตลาดส่งเสริมความร่วมมือเชื่อมโยงธุรกิจ ระหว่างกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ภูมิปัญญาพื้นถิ่นกับเครือข่ายสหกรณ์และภาคเอกชน และศึกษาดูงานพร้อมแลกเปลี่ยนเชื่อมโยง ด้านการตลาดณศูนย์การเรียนรู้กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง อุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นางสาวปนัดตามาหา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการใช้เงินกู้ตามวัตถุประสงค์ เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาดของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์หนองไผ่ ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นางสาววรัชยาอินทรกองแก้ว เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรไชยวาน จำกัดชุดที่ สี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ด ณ ที่ทำการสหกรณ์ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามครับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกัญญาคำตา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สาม พร้อมด้วยนางวิไลลักษณ์ผิวหูม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรกุมภวาปีจำกัด ณ สหกรณ์การเกษตรกุมภวาปีจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ครับ วันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นายวัชรินทร์ขำคม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ นายเสถียรทัศสวย และนายอดุลธรรมสร ร่วมรณรงค์งดการเผา และขับเคลื่อนมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง เพื่อให้เกิดความครอบคลุมในการดำเนินการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ณ แปลงสาธิตการปลูกอ้อยสหกรณ์การเกษตรบ้านผือจำกัด ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้าครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบแปด นางสาวทิพย์สุดากลิ่นคล้ายกันผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด ณ สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หกครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นายอาทิตย์พรหมทรือผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หก และนายปัญญาน้อยมลิวัน เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินกิจกรรมโครงการระดมหุ้นด้วยข้าวเปลือก เพื่อส่งเสริมการออมของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรอำเภอเพนจำกัด ณ บ้านหนองผือน้อย ตำบลสุมเส้า อำเภอเพน จังหวัดอุดรธานี